มาเล่น SkyWars กันอีกเช่นเคย ยูฮูยูปี้ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น SkyWars นะคะถ้าใครอยากมาเล่นด้วยก็เชิญเข้ามากันเยอะๆเลย นี่ มีชุดนี้กันหมดเลย ก็ เราก็เล่นได้ประมาณ2ตาประมาณ1ตานะคะเนี่ย เล่นแบตจะหมดแล้วเนี่ย แบตเหลือ 5% แล้ว ไม่รู้จะทำยังไงแล้วได้ทีเดียวก็ เนาะจะเล่นให้มันยาวๆเนาะ ก็ต้องขอโทษกันเลยนะคะถ้าคลิปมันได้สั้นหรือว่าเสียงมัน ไม่ค่อยได้ยินนะคะต้องขอโทษอย่างหนักเลยนะคะเพราะว่าถ้าเป็นเรื่อง ได้น้อยอะค่ะแบตเราคือตอนนั้นเรากำลังสร้างมิวสิกเพลงอยู่นะคะก็งานยุ่งกันมากเลยค่ะคือพี่ของดิฉันก็ต้อง ไปเปลี่ยนให้เป็น skin ที่ดีๆที่เป็นแบบ เป็นในละครนะคะก็ต้องขอโทษกันด้วยนะคะ ถ้าทำให้ผิดหวังกันไปก็ต้องขอโทษกันอีกเลยนะคะ โอ้ย หยุดไม่ทันเว้ยคุณด้วย ไปทันไปกันเลย คลิปนี้นะคะ ไม่รู้นะคะว่ามันจะยาวได้เท่าไหร่ แต่ดูสัก ประมาณแล้วก็คงไม่เยอะมากหรอกค่ะ ให้เดานะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะแบตก็จะหมดแล้วต้องปิดแสง ด้วยค่ะ ไม่รู้จะทำยังไงนะ ถ้าใครไม่เห็นนะคะก็ไปปรับเสียงเอาเนาะ แล้วก็ไม่รู้เรื่องเลยมากหรอก รู้เพียงแต่ว่า ยังไงก็ต้องขออภัยกันเลยนะคะ คือทางเรามันไม่ได้จริงๆอะค่ะ มาทำไม เฮ้ยฉันมีดาบแล้วเว้ยฉันมีดาบฉันมีดาบฉันมีดาบฉันมี ฉันมาเป็นพี่น้อง ผ่านไปเถอะ ขอโทษกันด้วยนะคะถ้าแบตเหลือหนึ่งเราก็ต้องไปจริงๆค่ะ ถ้าใคร ขอโทษกันเลยนะคะแต่ว่าอย่าเลิกติดตามกันเถอะค่ะ นะคะ ชีวิตของหนูมีแต่พี่นะคะ <laughs> เดี๋ยวจะหลิดเกินแก ไปนะคะประมาณ5คนประมาณ2 3 2 1คนนี่แหละค่ะ1 2คน ก็ water เฮ้ยเราอยากได้ของแก โอ้โหนั่นแหละ โอ้ยมันสองแล้ว งั้นก็นะคะก็ขอโทษกันเลยนะคะที่ได้แบบเดียวนะคะแล้ว ก็ ถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะคะ แล้วก็ อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคะว่าคลิปหน้าจะให้เล่นเกมอะไร ถ้าใครอยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันมาเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ ไปจ้ะแม่ บ๊ายบาย